เรื่องของการอันนี้อาจจะต้องเป็นภาพรวมของรัฐบาล ซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่น ให้กับ ประชาชนคนไทยนะคะก่อน เพราะต้องให้ไทยเที่ยวไทยก่อน ไม่ใช่ออกแพ็กเกจต่างๆออกมา แต่คนไม่มั่นใจยังออกแพ็กเกจมา แต่คนไม่มั่นใจระยอง คนก็ไม่มาระยอง ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเกิดมีจังหวัดไหนเป็นอย่างนี้อีก เกิดมีขึ้นมา เราไม่อยากให้มีนะ ถ้าเกิดมีขึ้นมา คนก็จะไม่ไปตรงนั้นอีก มันก็ฟื้นไม่ได้ การแก้ไขปัญหามันไม่ใช่ด้วยเงินอย่างเดียว มันต้องด้วยปัญญา ในการที่จะด้วยปัญญาด้วยความจริงใจด้วยวิสัยทัศน์ที่จะทำให้คนมั่นใจว่า พื้นที่ในประเทศไทยทุกพื้นที่ปลอดภัยปลอดเชื้อเราสามารถประกาศได้แล้ว เพราะเกิน 50 วันแล้วน่าจะเป็น 51 หรือ 52 วันแล้วที่เราไม่พบการติดเชื้อใหม่ในประเทศ มีแต่เชื้อ import รัฐบาลต้องกล้าประกาศแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยปลอดโควิด คือรัฐต้องสร้างมาตรการการป้องกันไม่ให้เชื้อจากภายนอกเข้ามาในประเทศ เพราะวันนี้ 52 วันเนี่ยมันพอจะสร้างความมั่นใจได้ว่าเชื้อในประเทศมันหมดแล้ว เพราะคนไทยการ์ดไม่ตก คนไทยให้ความร่วมมือ คนไทยเสียสละหยุดทำมาหากิน ยอมตกงานนะยอมเจ๊งเพื่อที่จะป้องกันโรค แต่ พอทำแล้วเนี่ย ก็ได้ผล นะเมื่อได้ผล ทางด้านการป้องกันโรค แต่ด้านเศรษฐกิจเนี่ยเหมือนเราทุ่มหมดหน้าตักเลย หมดเงินทั้งบ้านละ ในการที่จะรักษา ตำแหน่งแชมป์โควิดเนี่ย รัฐบาลต้องเอาจุดแข็งที่เราได้ทุ่มหมดหน้าตักเนี่ยมาเป็น จุดขายต่อไป